เจ๊ สวัสดีค่ะ แม่ตุ๊กตาจ้ะ มีคนถามกันเข้ามา ว่า แม่ค้าได้จับเงินหรือเปล่าในส่วนของเวลาที่ลูกค้า มีออเดอร์เข้ามาใน Grab Food ใน Food Panda เนี่ย แล้วมันจะมีในรายละเอียดออเดอร์ใช่ไหมคะ ว่าลูกค้าจ่ายเงินสดบ้างจ่ายออนไลน์บ้างเนาะเนี่ย เป็นอย่างนี้เนาะเดี๋ยวนะ ยกตัวอย่างเช่น เดี๋ยวแม่ตุ๊กตาจะแน่น่าจะให้ พอลูกค้าสั่งออเดอร์มาใช่ไหมล่ะ แล้วตรงข้างล่างไอ้ตัวข้างล่างเนี่ย มันจะเขียนว่าจ่ายออนไลน์หรือว่าจ่ายเงินสดใน Grab Food มันก็จะมีเหมือนกันว่าจ่ายออนไลน์จ่ายเงินสดนะ ทีเนี้ยไอ้ในส่วนที่ เขียนว่าจ่ายเงินสดเนี่ย ก็เลยมีคนสงสัยว่า แม่ค้าจะได้จับเงินไหม ไม่ได้จับจ้า ไม่ได้จับเพราะว่า ส่วนนี้เนี่ยเดี๋ยวบริษัท เขาจะโอนเงินให้เราเข้าบัญชีเราต่างหากจะไม่ใช่เงินสดที่ลูกค้าจ่าย ถ้าในกรณีที่ส่วนที่ออเดอร์ที่เขียนว่าลูกค้าจ่ายเป็นเงินสดก็คือเขาจะจ่ายเงินสดกับไรเดอร์แล้วไรเดอร์จะไปเคลียร์กับบริษัทเองไม่ได้เกี่ยวกับตัวแม่ค้านะคะ แชร์ เราไม่ได้จับเงิน นะจ๊ะ บริษัทเขา จะโอนเงินเข้าให้เรา ส่วนของเรากับบริษัทก็คือจะผ่านทางบัญชีเท่านั้น ส่วนเงินสด ที่เวลาในออเดอร์มันมีนะ ก็คือถ้าเขียนว่าลูกค้าจ่ายเงินสดก็หมายถึงว่าลูกค้าจ่ายเงินสดกับไรเดอร์แล้วไรเดอร์จะไปเคลียร์กับบริษัทเอง ซึ่งตรงเนี้ยณจุดนี้ก็คือเป็นส่วนของไรเดอร์กับบริษัทที่เขาจะทำกัน แต่คือเราจะไม่ได้จับเงินเลย นะคะ เพราะว่า บริษัทเขาจะคำนวณบัญชี หาค่าคอมมิชชั่น หาค่า คอมมิชชั่นของเขาแล้วเขาถึงจะโอนเงินให้เราเท่านั้นเอง Food Panda ก็จะเป็นรอบบัญชี แต่ว่าของ Grab Food ก็จะเป็นวันต่อวันขายวันนี้พรุ่งนี้โอนเงินให้อะไรประมาณนี้นะจ๊ะ แต่เห็นแว่วๆมาว่า Food Panda จะเปลี่ยนระบบรอบการจ่ายเงินใหม่ ก็ยังไม่รู้ เพราะว่าตอนนี้ณวันนี้แม่ค้า แม่ตุ๊กตาเป็นแม่ค้าเก่าที่ขายกับ Food Panda มานานแล้ว ปีหนึ่งอะนะ นานว่าสั้นเด้ปีหนึ่งรอบจ่ายเงินมันก็เหมือนเดิม อาทิตย์เสาร์อาทิตย์เหมือนเดิมจ้า ลากยาวเป็นทุนสำรองไปเนาะ GrabFood ก็ยังดี <laughs> ให้วันต่อวันก็ดีคนละแบบเนาะ นั่นแหละรายทีเนี้ยอย่าง เวลามีออเดอร์มารายละเอียดมันก็จะมีอย่างของ GrabFood มันก็จะมีนะ ว่าลูกค้าจ่ายเงินยังไง อะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่ได้จับเงินอยู่ดีแต่ของ Food Panda นี่มันจะมีอีกแบบหนึ่ง ตักพริก เอาไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยวแม่ตุ๊กตาไม่ชอบไอ้ที่เขาอะไรนะ ที่เป็นพริกกับน้ำตาลสำเร็จรูปอะ เพราะว่ามันได้น้อยแล้วเอาไปปรุงก๋วยเตี๋ยวเรามันไม่ถึงเครื่องไม่ใช่ว่าของเราไม่อร่อยนะแต่บางคนก็ชอบ ใส่พริกเยอะๆอะไรประมาณนี้ไง ก็อยากให้ลูกค้าเยอะๆสังเกตนะถ้าให้น้อยลูกค้าก็จะขอมาในออเดอร์ว่าขอเครื่องปรุงเพิ่มด้วยนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาที่เราทำออเดอร์ อ่านรายละเอียดดีๆ เวลาที่เราทำอาหารนะอ่านรายละเอียดดีๆเพราะว่าลูกค้าเขาจะมีแจ้งรายละเอียดเข้ามาในออเดอร์ยิบยับ อ่านดีๆถ้าทำไม่ถูกแล้วเดี๋ยวเสียลูกค้าเสียดายเนาะ ถึงไหนแล้วลืมแล้วแม่ค้าไม่ดีดเลยวันนี้แม่ตุ๊กตาไม่ดีดเลย ก็ประมาณนี้แหละสรุปอ๋อ Food Panda เขาจะมีอีกแบบหนึ่งก็คือให้ลูกค้าน่ะมารับออเดอร์ที่ร้านของ Food Panda มันจะมีนะที่แบบว่า ประเภทมารับสินค้าเองที่ร้านก็คือว่าเขาสั่งผ่าน Food Panda แต่ว่าเขามารับสินค้าเองโดยไม่ผ่านไรเดอร์ อันนั้นน่ะลูกค้าน่ะถ้าในกรณีที่ลูกค้าไม่ได้จ่ายออนไลน์ แต่เขาจะจ่ายเงินสดก็คือเขาเอาเงินสดให้เราเพราะว่ามันไม่มีตัวกลางมันไม่มีไรเดอร์เข้ามาใช่ไหมล่ะเขาก็จะจ่ายเงินสดให้เราแต่ว่ามันก็จะมีรายละเอียดในไรเดอร์ ในออเดอร์โทษทีมันก็จะมีรายละเอียดในออเดอร์ ทีเนี้ย พอถึงรอบบัญชีบริษัทเขาก็จะหักเงินค่าคอมมิชชั่น ของเราออกจากเงินที่เรามีอยู่ในบัญชีของเขาอะ เขาก็จะโอนให้เราอย่างสมมุติ มี ออเดอร์50 บาท ลูกค้ามารับเองที่ร้านลูกค้าจ่ายเงินเราแบงค์50ปุ๊บจ่ายเงิน50 บาทอาจจะเป็นแบงค์ร้อยก็ได้เนาะ จ่ายเงินเรา50 บาท นั่น แล้วพอจ่ายเงินเรา50 บาทแล้วทีนี้ จ่ายเงินเรา50 บาท เราก็รับมาก่อนแล้วพอเวลารอบบัญชีอ่ะบริษัทเขาจะหักเงินค่า คอมมิชชั่นของเราไป 32% แน่นี่ออเดอร์เข้าอย่าตื่นเต้นทำดีๆเดี๋ยวออเดอร์ผิดแต่ว่าเราต้องรีบกดก่อนนะคะเพราะว่ากดรับนานไม่ได้ก็ยอมรับ1เมนู ก็ยอมรับแล้ว แล้วก็ไปทำนี่ไง ก็จะมีรายละเอียด โอเคเดี๋ยวแม่ต้องจะไปทำก่อนบ๊ายบายบ๊ายบาย